ไวรัสคอมพิวเตอร์ ไวรัสคอมพิวเตอร์ คือโปรแกรมชนิดหนึ่งที่มีความสามารถในการสำเนาตัวเองเข้าไปติดอยู่ในเครื่องคอมพิวเตอร์ และถ้ามีโอกาสก็สามารถแทรกเข้าไปติดอยู่ในระบบคอมพิวเตอร์อื่นๆ ซึ่งอาจเกิดจากการนำเอาแผ่นดิสก์หรือแฟลชไดรฟ์ที่ติดไวรัสจากเครื่องหนึ่งไปใช้กับอีกเครื่องหนึ่ง ประเภทของไวรัสคอมพิวเตอร์ แบ่งออกได้เป็น ห้า ประเภท ดังต่อไปนี้ หนึ่ง บูตไวรัส บูตไวรัส คือไวรัสคอมพิวเตอร์ที่แพร่เข้าสู่เป้าหมายในระหว่างเริ่มทำการบูตเครื่อง ส่วนมากมันจะติดต่อเข้าสู่แผ่นฟลอปปี้ดิสก์ระหว่างกำลังสั่งปิดเครื่อง สอง ไฟล์ไวรัส ไฟล์ไวรัสใช้เรียกไวรัสที่ติดไฟล์ในโปรแกรม เช่นโปรแกรมที่ดาวน์โหลดจากอินเทอร์เน็ต นามสกุล ดอท อี เอ็กซ์ อี โปรแกรมประเภทซอฟต์แวร์ เป็นต้น สาม มาโครไวรัส มาโครไวรัส คือไวรัสที่ติดไฟล์เอกสารชนิดต่างๆ ซึ่งมีความสามารถในการใส่คำสั่งมาโครสำหรับงานอัตโนมัติในไฟล์เอกสารด้วย ตัวอย่างเอกสารที่สามารถติดไวรัสได้ เช่น ไฟล์ Microsoft Word Microsoft Excel เป็นต้น สี่ หนอน หนอนเป็นรูปแบบหนึ่งของไวรัส มีความสามารถในการทำลายระบบในเครื่องคอมพิวเตอร์สูงที่สุดในบรรดาไวรัสทั้งหมด สามารถกระจายตัวได้รวดเร็วผ่านทางระบบอินเทอร์เน็ต ห้า ม้าโทรจัน คือโปรแกรมจำพวกหนึ่งที่ถูกออกแบบขึ้นมา เพื่อแอบแฝงในการกระทำบางอย่างในเครื่องคอมพิวเตอร์ของเราจากผู้ไม่หวังดี ชื่อเรียกของโปรแกรมจำพวกนี้มาจากตำนานของม้าแห่งเมืองทรอยนั่นเอง ซึ่งการติดนั้นไม่เหมือนกับไวรัสและหนอนที่กระจายตัวได้ด้วยตัวของมันเอง แต่โทรจันจะถูกแนบมากับอีเมล อีการ์ด หรือโปรแกรมที่มีให้ดาวน์โหลดตามอินเทอร์เน็ตในเว็บไซต์ใต้ดิน นั่นเอง ซึ่งการติดนั้นไม่เหมือนกับไวรัสและหนอนที่กระจายตัวได้ด้วยตัวของมันเอง แต่โทรจันจะถูกแนบมากับอีเมล อีการ์ด หรือโปรแกรมที่มีให้ดาวน์โหลดตามอินเทอร์เน็ตในเว็บไซต์ใต้ดิน